สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนลนะคะ วันนี้นาถก็พาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่วัดราชบูรณะนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ไปชมกันเลยนะคะว่า ความงามของวัดราชบูรณะนะคะ มีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ตามนาถกันมาเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไปชมความงามของวัดราชบูรณะนะคะ ว่าข้างในนะคะ วัดราชบูรณะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมพร้อมหน้าเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือวัดราชบูรณะนะคะ อันนี้ก็คือวัดราชบูรณะนะคะ วัดราชบูรณะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวัดมหาธาตุนะคะ มีฐานะเป็นพระอารามหลวงในสมัยอยุธยาค่ะ ภายในวัดก็ประกอบไปด้วยองค์พระปรางประธานนะคะ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยระเบียงคดนะคะ มีพระวิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ส่วนทางพระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศหลังของวัดนะคะ ทางทิศตะวันตกในแนวพระประธานเดียวกันวัดราชบูรณะโด่งดังมากนะคะ แล้วก็มีการขุดค้นพบเครื่องทองมากมายนะคะ ภายในวัดแล้วก็ภายในพระปรางนะคะ เดี๋ยวนาถก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศรอบๆข้างในนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ เราเข้าไปชมทางด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมรอบๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปนะคะ เข้าไปด้านใน เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามขนาดไหนคะ วัดราชบูรณะของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ในวัดราชบูรณะค่ะ นี่ก็เป็นองค์พระปรางนะคะ เจดีย์ค่ะ เป็นเจดีย์
วัดไหนนะที่มีการขุดลอก มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ก็คือระเบียงคดนะคะ ลักษณะเป็นแนวกำแพงเกาะอิฐถือปูนสองชั้นล้อมรอบด้วยองค์พระปรางประธานนะคะ หลังคาระเบียงคดก็เป็นไม้มุงกระเบื้องนะคะ ปัจจุบันพังทลายจนหมดแล้วเหลือแต่เพียงร่องรอยของผนังช่องคูหาเท่านั้น แนวระเบียงคดนี้เชื่อมต่อกับส่วนท้ายของพระอุโบสถของพระวิหารนะคะ พระวิหารหลวงตามรูปแบบแผนผังสมัยอยุธยาตอนต้น บริเวณผนังระเบียงคดชั้นนอกปรากฏแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปองค์พระพุทธรูปหันพระพักตร์เข้าสู่องค์พระประธานนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ